วันนี้ เจริญอาหารซะหน่อย ธรรมดาก็ไม่ค่อยพูดหรอกเห็นไมค์ก็เลยพูด เห็นกล้องทีวีก็เลยพูดวันนี้ อย่าง พ่อขุนรามคำแหง เป็นมหาราช ออกไปรบทั่ว รบตั้งแต่ทางภาคเหนือลงไปจนถึงภาคใต้เป็นเมืองขึ้น ของพ่อขุนรามคำแหง ท่านไปรบทางภาคใต้ ถ้าไปเห็นชาวเมืองเขาไม่มีความเศร้าโศกเสียใจ เวลา แพ้สงครามแพ้ศึกสงคราม เขาถือเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเขาฟัง ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า จากพระเถระ พอ ตอนเช้ามาพ่อขุนรามเข้าไปในเมือง ไปเห็นเขาทำบุญใส่บาตรปกติธรรมดา พวกชาวบ้านพวกอะไรต่ออะไรซึ่งไม่เป็นนักไอ้นั่น เขาก็เลย ให้คนไปถามดูว่าทำไม ไม่มีความเศร้าโศกเสียใจ โอ้เป็นเรื่องธรรมดา ของสัตว์โลก ถือเป็นเรื่องธรรมดา การศึกสงครามมันก็มีแพ้มีชนะ เป็นธรรมดา ฝนตกก็น้ำท่วมถ้ามันแล้งก็ไม่มีน้ำ เป็นเรื่องของธรรมดา การปลูกบ้านสร้างเมืองเป็นเรื่องของธรรมดา การสร้างวัดสร้างวา แต่การสร้างคนให้เป็นพระ ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ดูหลักฐานทางพุทธศาสนา ที่ได้จะได้เป็น พระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอันนี้ แล้วบุคคลคนนั้นก็ต้องมีความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ สามารถ ที่จะเดินทะลุ กองไฟที่สูงโยชน์หนึ่ง กว้างโยชน์หนึ่งยาวโยชน์หนึ่งได้ สภาพจิตใจของเขา ไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ถึงจะได้เป็นพระ ถ้าอย่างนั้นก็ เป็นปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบอยู่นั้น ไม่มีโอกาส ที่จะได้เป็นพระโสดาสกิทาคานาคา ไม่มีโอกาส ที่จะปิดอบายภูมิได้ ก็จะตกนรกหมกไหมอยู่อย่างนั้นตกอยู่ในอบายภูมิสี่ เพราะไม่กล้า ที่จะมา เผชิญกับปัญหาของตัวเอง ที่มีอยู่ ถ้าอย่างนั้นก็เวลาใกล้ตาย แล้วถึงจะมาบ่นหาศีลหาธรรม มาเรียกร้องหาครูบาอาจารย์ เรียกร้องหาพ่อหาแม่ แล้วถึงจะมานึกพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ยมันนึกทัน เวทนามันก็กล้าเต็มที่ เมื่อเวทนามันกล้าเต็มที่แล้วธาตุมันจะแตกจะดับ เรามีที่พักจิตหรือยัง เมื่อธาตุจะแตกจะดับนี่ถ้าหากเราไม่มีทับที่พักจิตไว้ก่อน มันก็ตกนรกทั้งเป็น แม้ปัจจุบันนี้มันก็ตกนรกอยู่แล้ว มันมืดมันบอด มันมืดมันดำ มันบอด ตาเรามีสองข้าง แต่ตามันบอดทั้งสองข้าง ตาข้างในก็บอดตาข้างนอกก็บอดมองไม่เห็นอะไรเลยนั่น มองไม่เห็นคุณงามความดีของผู้อื่น ตัวเองก็ไม่เห็นความดีของตัวเอง ตัวเองก็เห็นแต่ความชั่วช้าลามกของตัวเอง นั่นคือตามันบอดทั้งสองข้าง ข้างในมันก็บอดข้างนอกมันก็บอด เห็นเขาทำบุญสุนทานเห็นเขาไหว้พระรับศีล เห็นเขาถือ ธุดงควัตรเราไม่ยินดี เห็นเขาถือ พระไตรสรณคมเราก็ไม่ยินดี เห็นเขาทำอะไรเราก็ไม่ยินดีอะไรสักอย่าง มีแต่ความเหี่ยวแห้งมีแต่ความเฉา มีแต่ไฟมันลุกอยู่ในหัวใจของเรา ไฟอะไรไฟของความโลภ ไฟของความโกรธไฟของความหลงนั่น มันไหม้อยู่ตลอดวันตลอดคืน กลางคืนก็เป็นควันกลางวันก็เป็นเปลวกลางวันเป็นเปลวกลางคืนเป็นควัน อยู่อย่างนั้นน่ะ นอนก็ไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่น เพราะความโลภมันเผา ก็ดูอย่างหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ที่เราไปดูช้างเราไปดูอะไรเราไปดูเห็นแต่ความโลภของสัตว์โลก สัตว์โลกนั่น ถึงว่ามีแขนมีขาเหมือนกับมนุษย์โดยทั่วไป แต่สภาพจิตใจมีแต่ความโลภเป็นกำลัง ในเมื่อแต่ความโลภมันเข้ามาสิงสถิตแล้วบัดนี้มันไปไหนแล้วบัดนี้ มันก็ไปอบายภูมิสี่ ไปที่ไหนเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนั่น ทุกวันนี้มีรูปร่างกลางตัวเหมือนกับคนก็จริงอยู่ แต่สภาพจิตใจของมันนั่น มันแตกต่างกับ พระอริยบุคคลหรือพระอริยชนนั่น สภาพจิตใจของพระอริยชนเขาเป็นยังไง สภาพจิตใจของปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบเป็นยังไง มันแบ่งกันแล้วตั้งแต่อยู่ในเมืองมนุษย์ พอตายธาตุแตกธาตุดับมันก็ไป คนที่เขามีความยินดี ในการบุญการกุศลเขาก็ทำ เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเขาทำตามกำลังของเขา ใครอยากร่วมก็ร่วมใครไม่อยากร่วมก็แล้วแต่จะด่าก็ว่าอะไร จะตำหนิติสินก็ว่าไป เพราะคน มันโง่ สัตว์เดรัจฉานมันไม่โง่เหมือนกับคนนะ คนนี่แสนจะโง่ แล้วก็อ้างว่าตัวเป็นคนฉลาด ที่ไหนได้ลองไล่หาดูที ความเป็นคนของเรามันอยู่ที่ไหน มีพระไตรสรณคมอยู่ในหัวใจไหม เวลาเรากราบพระไหว้พระสวดมนต์ หรือทำสังคายนาเวลาว่าสวดมนต์พร้อมกัน ถ้าว่าพร้อมกันนี่เขาว่าสังคายนา ถ้าว่าทีละคนว่าองค์เดียว ก็เรียกว่าสาธยาย ตัวเองเคยไหม สาธยายคำสั่งสอนของพระเจ้า ให้มันเข้ามาอยู่ในหัวใจของเราไหม ถ้ามันไม่เข้ามาอยู่ในหัวใจของเราก็มีแต่ไฟอยู่แทน มีแต่ความมืดความบอดอยู่แทนนั่น สุดท้ายมายังไม่ตายมันก็ตกนรกแล้วบัด ยังไม่ตายมันก็ตกในอบายภูมิสี่เลย เวลามันตายแล้วจะไปไหนแล้วแบบนี้ก็จับวางอ่ะเหมือนกับจับวาง แต่ว่าจะเอาลึกเอาตื้นแค่ไหนแบบนี้ก็ว่ากันไป ฉะนั้นถึงว่าการจัดงาน แต่ละครั้งแต่ละครั้งเราจะเห็น ความโง่เง่าเต่าตุนของคน เราจะเห็นผู้ฉลาด เราทำงานแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เราจะเห็นความฉลาดของคน เห็นความโง่ของคน มันบอก อะไรมันบอก กิริยามารยาทน่ะมันจะเป็นส่วนบอกว่าเราเป็นคนโง่หรือเป็นคนฉลาด เราเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว พอเวลามีงานมีการมานั้นจะเห็นเลย คนมีตาจะมองเห็นหมด คนมีหูจะได้ยินหมด นอกจากว่าเรามีตาเสียเปล่ามีหูเสียเปล่ามีปากเสียเปล่า ถ้าเรามีปากเสียเปล่าก็ การใช้ปาก ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม นั่น มันจะบอกเลย เรามาในสถานที่ที่มันเหมาะสมที่เราจะควรจะทำตัวของเรายังไง รู้จัก สถานที่ รู้จักบุคคล อันนั้นเขาจะเรียกว่า คำว่าสั้นๆว่ารู้จักกาลเทศะนั่น มันจะเห็นเลยว่าคนโง่หรือคนฉลาด คำว่ารู้จักกาลเทศะมันเป็นยังไง รู้จักสถานที่เป็นยังไง เราจะให้ความเคารพนบน้อมแค่ไหนในสถานที่ตรงนั้นนั่น มันจะบอกเลย สถานที่ที่เขาทำไว้ มันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกสัตว์โลก ว่ามันโง่หรือมันฉลาด ฉะนั้นถึงว่าการจัดงานแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราจะเห็น ความฉลาดหรือความโง่ของคน การไปการมาเราจะเข้าป่าเข้าเขาจะไปบ้านไปเมืองก็ตามเราจะเห็นแต่ความโง่ของคน อย่างน้ำท่วม น้ำท่วมนี่เราสมน้ำหน้า ห้วยหนองคลองบึงมันก็พากันถมเอา นั่นเวลาน้ำท่วมมาแล้วบัดนี้ก็มาเรียกร้อง วิธีแก้ก็แก้ไม่ถูก น้ำ ท่วมตามห้วยหนองคลองบึง คลองมันมีอยู่ดั้งเดิมมันเป็นยังไงคลองมันตื้นเขิน เราก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือไปลอกคลองออก เอาคอกลงคืบหนึ่งน้ำก็จะยุบลงไปคืบหนึ่ง เอาคลองลงศอกหนึ่งน้ำก็จะยุบลงไปศอกหนึ่ง ก็แค่นั้นเนี่ยการทำงาน อันนี้ไปเอากระสอบทรายไปกั้นกั้นมันกั้นอยู่มันก็ น้ำมันไม่ใช่ปลาไหลที่มันจะดำดินไป ดำเลนไปน้ำมันต้องมีทางไปของมัน ต้องมีคลองมีเคิงให้มันไป เอากระสอบทรายไปกั้นไปป้องเอ้ยอันนั้น มันแสดงออกถึงความโง่ทั้งนั้น ไม่ได้แสดงออกถึงความฉลาดเลย ถ้าจะแสดงออกถึงความฉลาดก็คือทำคลองให้มันใหญ่ให้มันลึก แค่นั้นมันก็จบแก้ทีเดียวก็จบ อันนี้แก้ทั้งปีก็ไม่จบ เพราะความไม่ฉลาดก็ยังอยู่หน้าวัดนี่ ก็พากันถมเอาห้วยหนองคลองบึงคลองเดิมมันมีอยู่ แม่น้ำเดิมมันมีอยู่ก็พากันถมเอา พอถมแล้วก็ เวลาน้ำมามันก็หลากไปทั่วท่วมไปทั่ว มันก็แค่นั้น เครื่องไม้เครื่องมือมีแต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ สติปัญญามีแต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็คือมันบอด ฉะนั้นลักษณะตามันบอดใจมันบอด ฉะนั้นวิธีการคิดในเรื่องต่างๆที่เราจะยกตัวของเรา ให้พ้นไปจากวัฏฏะ เราจะต้องมีแนวคิดที่มันเป็นไปกับมรรค เป็นไปกับข้อปฏิบัติ เป็นไปกับศีลธรรม มีทั้งศีลมีทั้งธรรม มีทั้งข้อปฏิบัติ สิ่งที่แสดงออก ในสิ่งที่แสดงออกนั้นจะต้องเป็นไปกับศีลธรรม เป็นไปกับมรรค อะไรก็ตามที่มันเป็นไปกับมรรคที่เรียกว่า สัมมาทิฏฐิ คือความคิดชอบนั่น ถ้ามิจฉาทิฏฐิบัดนี้ความคิดที่มันไม่ชอบ สัมมากัมมันตะคือทำการงานที่มันไม่ชอบ สัมมากัมมันตะคือทำการงานที่มันชอบ มิจฉากัมมันตะ ทำการงานที่มันไม่ชอบ มันไม่ชอบก็คือทำแล้วมันไม่เสร็จ ก็ยังเอากระสอบทรายไปป้องน้ำมันเสร็จที่ไหนปีหน้ามามันก็ต้องมาป้องมันอีกหรือวันนี้ก็มันก็ไม่ได้ นั่นอะไร ถ้าเราไปทำคลองให้มันลึกลงไป มันจะเสร็จ คลองอยู่ที่ไหนมีอยู่ที่ไหนคลองอยู่ที่ไหนเราก็ไปทำคลองดั้งเดิมของมัน เพียงแค่ไปลอกคลองดั้งเดิมของมันออกให้มันลึกลงไป แค่นั้นน้ำมันก็ไม่ล้นตลิ่งแล้ว ไอ้ที่น้ำมันล้นตลิ่งก็เพราะคลองมันตื้นเขิน นะวิธีการทำงาน พากันมีความรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง มีความฉลาดมีความเฉลียวมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ แต่แค่ว่าจะเอาคลองให้มันลึกลงไปแค่นั้นทำไม่ได้ ก็ทำไม่ได้มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นมันก็บอดอยู่อย่างนั้นนั่น ฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาของการเกิดการแก่การเก็บการตาย เราจะต้องแก้ให้มันถูกที่ ถ้าเราแก้ไม่ถูกที่เราก็จะต้อง เกิดแก่เก็บตายอยู่อย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์โอกาสที่เรามีที่จะแก้ไขได้ เราจะไปสู่ เทวโลกพรหมโลกนิพพานได้ แต่ถ้าเราแก้ไม่ถูกบัดนี้ มันจะกลับไปอบายภูมิสี่ ดูซิว่าจะต้องไปไล่มาตั้งแต่โลกันตนรกขึ้นมา มาถึงอเวจีนรกมาถึงเป็นนรกธรรมดานรกมันมีอยู่16แดน แต่ละแดนนั้นมี16บ่อของการทรมาน มีแดนหนึ่งที่เป็นแดนพิเศษเรียกว่า นิพพานเมืองนรก เขาเรียกว่าโลกันตนรก อันนี้ไม่มีอายุ นิพพานเมืองนรกนี่ไม่มีอายุ อเวจีนรกนี่ยังมีอายุนะ ไล่ลงมาตั้งแต่ละแดนแต่ละแดนนั่น แล้วกว่าเราจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกทีหนึ่งบัด มันจะเป็นอะไรล่ะบัด มันจะเป็น โลกันตะนรก กว่าจะหลุดจากโลกันตะนรกมาจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกทีหนึ่ง มันจะไปนานเท่าไหร่บัดนี้ไม่รู้เพราะมันไม่มีอายุ อเวจีนรกนี่มันยังมีอายุ โลหะกุมพีก็มีอายุนี่ ก็ดูที่เราอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะเราอยู่ด้วยความมืดบอด เมื่อเราอยู่ด้วยความมืดบอดเราทำงานด้วยความมืดบอดมันก็ตกนรกแล้ว มันอยู่ในโลหะกุมพีนู่น ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเราที่มีอยู่ ที่มีค่าที่สุดของชีวิต เรามีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์นี่เรียกว่าเราโชคดีที่สุด ของความได้เกิดเป็นมนุษย์ ดูที่สถานที่เกิดมากมาย สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ว่าด้วยสัตว์เดรัจฉานนี่ก็ว่ามีกี่จำพวกก็มาว่าดู สัตว์บกสัตว์น้ำมีกี่ประเภทหนึ่ง มาว่าดู แต่โอกาสที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่น้อยนิดเดียว ถ้าพูดกับสถานที่เกิด ฉะนั้นในสถานที่เกิดน้อยนิดนี่ เราจะทำตัวของเรายังไงที่จะเป็นประโยชน์สูงสุด กับชีวิตของเรา เราจะต้องทำการทำงาน ให้มันเป็นไปตามแนวทางของ ศีลธรรม ให้มันเป็นไปตามแนวทางของมรรคของข้อปฏิบัติต่างๆถ้าเราทำงานทำการในการดำเนินชีวิต ไม่เป็นไปกับมรรค ไม่เป็นไปกับแนว ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า เรียกว่าเสียโอกาสที่เกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง ก่อนเราจะได้มาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งนี่โอ้โห ใช้เวลาอีกยืดยาว ฉะนั้นถึงว่าการเกิดมาแล้วบัดนี้เราจะต้องทำประโยชน์สูงสุด ในชีวิตของเรา ประโยชน์สูงสุดคืออะไร คือสันติ เราจะต้องทำความสันติให้เกิดขึ้นมากับตัวของเราให้ได้ สันติก็คือความสุขอันประเสริฐ ไม่เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นนะบัดนี้คำว่าสันติ เป็นผู้มีความสงบเป็นผู้มีความสันติ อยู่อย่างเป็นสุข ไปที่ไหนก็อยู่อย่างเป็นสุขอยู่ที่ไหนก็อยู่อย่างเป็นสุข ถึงได้ว่าสันตินั่น ฉะนั้นถึงว่าการเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่ง เราจะต้อง ทำความเข้าใจกับตัวของเรา ความสันติอันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วหรือยังกับตัวของเรา ถ้าความสันติอันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นมากับตัวของเรา เราจะต้องหาวิธีการขนขวาย หา ผู้ที่จะมาอบรมสั่งสอนเรา เพื่อให้เป็นไปกับแนวทางของความสันติ แต่ถ้าเราไม่หา ทุกอย่างมันจะไม่วิ่งเข้ามาที่ปากเรา ทุกอย่างมันจะไม่วิ่งเข้ามาที่ ตัวของเรา ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าถึงแม้จะมีอยู่ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็จริงอยู่แต่ มันจะไม่เข้ามาที่ใจของเรา เพราะไม่มีคนชักนำตัวของเรา ให้เข้าใจในศีลธรรมให้เข้าใจในข้อปฏิบัติ เพราะเราเนี่ย มันมาด้วยความโง่ มันไม่ได้มาด้วยความฉลาดนะ เรานี่มันมาด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ในเมื่อมันมีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันตั้งกำแพงไว้อยู่ตลอดเวลา ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามันไม่เข้าไป ก็เหมือนกับองค์มันตะแคงหรือองค์มันคว่ำ ถ้าองค์ตะแคงนี่ไม่มีอะไรติด องค์เลย ถ้าองค์มันคว่ำนี่ยังมีน้ำติดตูดองค์ นั่น น้ำติดองค์เอาไปใส่อะไรได้พอเอามือไปแปะๆพอเช็ดหน้าได้อยู่พอล้างหน้าได้ ฉะนั้นเราเกิดมาครั้งหนึ่ง เราจะต้องแสวงหาครูบาอาจารย์ แสวงหาสถานที่การศึกษาเล่าเรียนต่างๆในวิชาการต่างๆนั้นเราจะต้องแสวงหา เมื่อเราแสวงหาเป็นที่พอใจ ในข้อปฏิบัติต่างๆอันนี้แหละเราเห็นแล้วว่าจะเป็นไป ในทาง ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า เราก็อดทนอยู่อบรมตัวเอง จนเป็นไปตามแนวทางของศีลธรรมนั้นนั่น ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติในทางด้านศีลธรรมนั้น เราจะต้องหาวิธีการที่จะจัดการกับทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของเรา ไม่ใช่เราตั้งทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของเราขึ้นมาเลย อันนั้นนั่นแหละที่ว่า มันอยู่ด้วยความโง่ ไม่ได้มีความฉลาด แทนที่เราจะเปิดใจของเราออกมารับฟัง แทนที่เราจะแสวงหาสถานที่ที่จะจัดการกับกิเลส น้อยใหญ่ต่างๆนั่น มันแตกต่างกันกับคนโง่ คนฉลาดเขาจะต้องแสวงหาสถานที่ที่จะจัดการกับกิเลส เหมือนกับโรงประหารนั่น เมื่อสัตว์ที่มันเดินเข้าไปสู่โรงประหารหรือโรงฆ่าสัตว์ เดินไปก้าวหนึ่งนี่ก็คือใกล้ที่จะตายไปก้าวหนึ่งนั่น ไอ้ที่เราเกิดมาปีหนึ่งหนึ่งนี่เราผ่านไปปีหนึ่งหนึ่งนี่ก็คือเราใกล้เข้าไปที่จะตายนะ ไม่ใช่ว่าใกล้เข้าไปที่ความเจริญนะ ใกล้เข้าไปที่เราจะตกนรก ถ้าเราไม่รีบจัดการกับตัวของเรา ฉะนั้นวันนี้ก็ได้ปรารภมา หลายอย่าง คนที่จะฟัง คนที่จะเอาไปแก้ไขตัวเองก็เอาไปแก้ไขตัวเอง ถ้าหากเอาไปแก้ไขตัวเองแล้วมีปัญหาอะไร เพราะเอาคำสอนอันนี้เอาวิธีการแนะนำแนวนี้ไป มาแก้ไขตัวเองแล้วมันถ้าหากมันแก้ไขไม่ได้ แล้วก็มาฟังใหม่ ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกฟังไปฟังมาจนกว่ามันจะแก้ไขตัวได้ จนกว่ามันจะปิดอบายภูมิได้ นั่น การสร้างคน ไม่ได้ว่าสร้างง่ายนะสร้างคน ไอ้สร้างวัดสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรนี่โอ้ย มันไม่กี่ปีมันก็เสร็จ แต่สร้างคนนี่ หลวงปู่เทศท่านว่าต้องใช้เวลา60 ปี มาดูที่ว่าใช้เวลา60 ปี ถ้าเราเข้ามาบวชตอนอายุ20ก็จะตอนอายุ เข้าไปที่80ถึงจะรู้ว่าหมูหรือจ่าหมาหรือแมวท่านว่า อันนี้อาตมาได้ฟังโอวาทของหลวงปู่เทศ ไอ้พวกพระเณรที่มาคุยกันนู่นนี่พวกผู้ปฏิบัติมาคุยกัน ให้มัน น้ำลายท่วมวัดท่วมอะไรเฉยๆนี่เปล่าประโยชน์ท่านว่า นู่นต้องใช้เวลา60 ปีนู่น หลวงปู่เทศท่านว่าอาตมาเคยฟังจากท่านนั่น ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจ ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน ใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีอยู่ใน กายของเราในใจของเรา สร้างศรัทธาของเราขึ้นมา ให้เต็มเปี่ยม ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้น